ฉลองใหญ่10 ปี ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ (ไทยแลนด์) เติบโตสู่ 1,000 ล้านบาท พร้อมเดินหน้าต่อยอดขยายธุรกิจเครื่องมือแพทย์ ความงามและสุขภาพ บริษัท ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ (ไทยแลนด์) จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล คลินิกผิวพรรณ และความงามชั้นนำของเมืองไทย ฉลองความสำเร็จครบรอบ 10 ปีครั้งยิ่งใหญ่ ในงาน Celebrating the Decade of Excellence หลังสร้างปรากฏการณ์ยอดขายเติบโตมากกว่า 1,000 ล้านบาท และเพื่อแสดงความขอบคุณกลุ่มโรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาล คลินิกผิวพรรณและความงามชั้นนำของไทย ที่ให้การสนับสนุนในความสำเร็จด้วยดีเสมอมา พร้อมให้ความสำคัญกับตลาดธุรกิจเครื่องมือแพทย์ด้านความงามเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง เดินหน้าต่อยอดขยายสู่กลุ่มธุรกิจใหม่ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในธุรกิจความงามและสุขภาพให้ครอบคลุมทุกเซกเมนต์ รองรับการเติบโตอย่างยั่งยืน งานจัดขึ้น ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้ กรุงเทพ
อยากให้ท่านพูดถึงจุดประสงค์ของการจัดงานควอนตัมในวันนี้หน่อยครับ
네, 켄한테 물어본 건데요. 이번 행사 하는 목적이 무엇인가요?
저희 회사의 10주년으로 고객 여러분들께 감사함을 전달하고자 이 행사를 준비하게 되었습니다.
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะด้วยจากเนื่องจากปีนี้เนี่ยครบรอบ 10 ปีของ Quantum Thailand นะคะแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทางพันธกิจนะคะที่เป็น partner กับ Quantum มานะคะก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนกับ Quantum มาเป็นอย่างดีค่ะ
더불어 저희 회사의 mother company인 파라곤 케어를 소개시켜 드리고 저희 회사가 사명이 변경되는 것을 고객 여러분들께 미리 알려드리고자 하기 위함입니다.
แล้วก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะคะขอประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบค่ะว่าต่อไปนี้นะคะ Quantum Healthcare Thailand เนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Paragon Care แล้วค่ะ 박 대표님한테 물어본 거예요. 이번 행사 참가하게 되는 거 소감이 어떻게 되세요?
우선 퀀텀 헬스케어의 지난 10년 그리고 10주년을 축하드리고 그리고 저희와 함께 클래시스와 함께 성공적인 비즈니스를 10년 동안 해주신 거에 대한 감사 인사를 드립니다.
ก่อนอื่นเลยค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทางควอนตัมนะคะที่ดำเนินธุรกิจมาในประเทศไทยเนี่ยครบ 10 ปีแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกแสดงความยินดีแล้วก็อีกอย่างคือรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราร่วมทำธุรกิจด้วยกันมาเป็นอย่างดีค่ะ 그리고 퀀타미랑 어떤 비즈니스 협력적인 어떤 거 있나요?
퀀텀 헬스케어는 클래시스의 태국의 독점 대리점입니다. 저희와 지난 10년간 성공적인 비즈니스를 잘 만들어 왔고 향후 런칭되는 여러 가지 제품들이 있을 텐데 그런 부분들을 같이 태국 시장에 잘 협력해서 태국 시장에 좋은 제품들 그리고 좋은 시술들이 소개될 수 있도록 같이 하려고 합니다.
ค่ะก็ทางคลาสสิสนะคะกับควอนตัมเนี่ยก็คือเป็น partner ทางธุรกิจที่ มีความภักดีกันตลอดมานะคะแล้วก็ตลอด 10 ปีเนี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณควอนตัมด้วยนะคะที่คอยสั่งเครื่องเนี่ยนำเข้าเครื่องมือดีๆเนี่ยเข้ามาพัฒนาในประเทศไทยตลอดเลยค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็ทางคลาสสิสเนี่ยก็สัญญาว่าจะพัฒนาเครื่องมือทางการแพทย์ คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาให้กับคนไทยได้ใช้กันอีกในอนาคตด้วยค่ะ
คุณหญิงครับอยากให้พูดถึงความสำเร็จ10 ปีควอนตัมครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนจะพูดถึงความสำเร็จก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่เป็นแรงสนับสนุนจนให้ปีที่ 10 ของเราเนี่ยค่ะมีความสำเร็จถึง1มากกว่า 1,000 ล้านนะคะก็คือประมาณ 1,500 ล้าน ซึ่งสินค้าที่เราจำหน่ายอย่างที่บอกนะคะก็คือเป็นสินค้าของ Classys ก็คือทำให้เราเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้นำในด้านของการยกกระชับนะคะมันเป็นอันดับหนึ่งของตลาดเลยเพราะว่าเราได้ Market Share เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าอย่างที่ บริษัทจะมีการเปลี่ยนชื่อนะคะก็คือเป็น Paragon Care เนี่ยเราก็จะมีการลงทุนเพิ่มแล้วก็จะมี Product ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มตลาดเหมาะกลุ่มตลาดคนไทยเนี่ยเข้ามาด้วยก็ในปี 2568 เนี่ยก็ขอให้ทางพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยช่วยมาติดตามงานเปิดตัวสินค้าใหม่ๆในปีนี้ด้วยนะคะ
พอจะเปิดเผยได้ไหมครับมีเทรนด์อะไรที่เป็นไม้เด็ดของทางควอนตัมบ้างครับ
ก็เนื่องจากว่านะคะตลาดของความงามในตอนนี้นะคะตลาดค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการชอบ ใช้ในเรื่องของสารเติมเต็มนะคะเราก็เลยเล็งเห็นว่าเราไปพบบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็การผลิตเนี่ยมีนวัตกรรมที่ปลอดภัยแล้วก็มีปลอดภัยแล้วก็เวลาใช้เนี่ยค่ะมีความเสี่ยงน้อยมากแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยมากซึ่งชื่อสินค้าก็คือลอเลียนนะคะก็อยากจะให้ทางพี่ๆทุกท่านเนี่ยคอยติดตามกันต่อแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทั้งแพทย์แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ด้วยค่ะ
พี่เก่งครับความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้ที่มีความรู้สึกของท่าน
ครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับกับควอนตัม เฮลท์แคร์นะครับ ก็10 ปีแล้วก็ขอให้ธุรกิจดำเนินต่อไปด้วยดีนะครับผมก็ยินดีมากๆครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้ครับ
สุดท้ายอยากให้คุณหญิงฝากเพิ่มเติมเกี่ยวกับควอนตัมหน่อยครับ
ก็เนื่องจากว่าเราจะมีการ rebrand เป็น Paragon Care นะคะแต่ยังไงเราก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์ยกกระชับนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Ultraformer 3 Ultraformer MPT หรือตัวเครื่องเทคโนโลยีใหม่ของ Monopolar F อย่าง Volumer ที่ตอนนี้เป็นเทรนด์มากที่เรามีคิมซูยอนเป็นพรีเซนเตอร์นะคะยังไงก็ฝากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามแล้วก็อุดหนุนสินค้าทั้งในคลินิกแล้วก็ partner ของเราสำหรับปีนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้เชิญถ่ายรูปเลยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ